พระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นชาวเมืองนาลันทา กรุงราชคฤห์โดยกำเนิด บิดาของท่านมีนามว่าวังคันตพราหมณ์ และมีมารดานามว่านางสารีพามณี ท่านมีนามเดิมว่าอุปติสสะ ก่อนบวชท่านเรียนศิลปศาสตร์ มีปัญญาเฉียบแหลม เล่าเรียนได้รวดเร็ว อุปติสสะมีสหายรักอยู่คนหนึ่ง นามว่าโกริตะ เป็นบุตรแห่งนายบ้านโกริตคาม ท่านทั้งสองเป็นเพื่อนเที่ยวกิน หาความสำราญจากการดูละครมโหรสพต่างๆ ตามประสาลูกผู้ดีมีฐานะ วันหนึ่ง หลังจากไปดูมหรสพที่เล่นอยู่บนยอดภูเขา ก็เกิดความเบื่อหน่าย เห็นว่าชีวิตนี้ไร้แก่นสาร จึงชวนกันไปสมัครเป็นศิษย์ของสนชัยเวรัตบุตร ผู้เป็นเจ้าสำนักปรัชญาอันมีชื่อเสียง รวมทั้งบริวารอีก สองร้อยห้าสิบ คน ท่านทั้งสองได้ศึกษาอยู่กับอาจารย์สนชัยเวรัตบุตรอยู่ในระยะเวลาหนึ่ง ก็จบความรู้ของอาจารย์ อาจารย์ได้ชักชวนให้อยู่สอนศิษย์รุ่นหลังๆ แต่ท่านกับพระสหายมีความรู้สึกว่าวิชาการที่ได้รับถ่ายทอดจากอาจารย์นั้น ยังไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุด ที่จะนำสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ได้ ด้วยสัตว์ทั้งหลายต่างเวียนว่ายตายเกิด รายล้อมไปด้วยพยันอันตราย เปรียบเสมือนคนที่จมน้ำหาคนช่วยให้ขึ้นฝั่งไม่ได้ ท่านและโกริตะผู้เป็นสหาย ได้ตกลงกันอย่างเงียบๆว่า หากมีใครสามารถพบอาจารย์ที่จะสามารถแนะนำแนวทางที่ดีมากกว่านี้ ให้อีกคนหนึ่งได้ช่วยแจ้งข่าวให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ได้รับทราบ เพื่อจะได้หลุดพ้นหรือจะได้แนวทางในการปฏิบัติที่ดีเหมือนกัน วันหนึ่ง อุปติสสะ ได้เดินทางไปพบพระอัสสชิเถระ ซึ่งกำลังออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ท่านมองเห็นอริยบทอันน่าเลื่อมใส ก็คิดว่า ท่านผู้นี้ คงจะมีอุตริมนุสธรรม ธรรมอันยิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่มี ท่านจึงเข้าไปนมัสการ และขอให้ท่านแสดงธรรมให้ฟัง พระอัสสชิเถระ ท่านก็ออกตัวว่า ท่านเป็นพระนวกะ จะแสดงธรรมโดยพิสดารนั้นไม่ได้ อุปติสสมานพ จึงขอให้พระเถระ แสดงแต่พอสังเขป ตามที่พระเถระได้ยินได้ฟัง จาก ครูบาอาจารย์ พระเถระก็แสดงคาถา อันเป็นแก่นแห่งอริยสัจสี่ ท่านได้กล่าวว่า เยธัมมาเหตุปปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโณ ธรรมเราใดเกิดแต่เหตุ ตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และการดับเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีวาทะอย่างนี้ อุปติสสะ ได้ฟังคาถานั้น ท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรม คือได้บรรลุพระโสดาปัตติผล ท่านได้รีบ นำเรื่องอันเป็นมงคลนั้น ไปกล่าวแก่โกริตะผู้เป็นสหาย โกริตะเองก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกัน ท่านทั้งสอง จึงไปชวนให้อาจารย์ไปบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า หากแต่อาจารย์นั้น กลับปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่า คนในโลกนี้ คนฉลาดหรือคนโง่มีมากกว่ากัน อุปติสสะและโกริตะก็ตอบว่า คนโง่ อาจารย์สนชัยเวรัตบุตรก็กล่าวว่า หากเช่นนั้น คนโง่ก็จงมาหาเรา ส่วนคนฉลาดก็จงไปหาพระสมณะโคดมเสีย ด้วยเหตุนั้นท่านทั้งสองจึงรู้ว่า ไม่สามารถจะชักชวนอาจารย์ได้ จึงพาบริวารสองร้อยห้าสิบ เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขออุปสมบท เป็นเหตุให้อาจารย์สนชัยเวรัตบุตร ถึงกับกระอักเลือดด้วยความแค้น เมื่อท่านพากันไปบวชเป็นสาวกของพระพุทธองค์ ที่พระเชตวัน หลังจากบวชได้สิบสี่วัน อุปติสสะ ซึ่งเวลานั้น คณะสงฆ์ทั้งปวง ขนานนามท่านว่า พระสารีบุตร ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ การบรรลุธรรมของพระสารีบุตรค่อนข้างจะประหลาด คือพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องเวทนาปริคหสูตร ได้ทรงแสดงพระสูตรนี้โปรดทีฆนขะปริพาชก ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตรนั่นเอง อยู่หน้าถ้ำสุกรขาตา เชิงเขาคิชกูฏ ซึ่งในขณะนั้น พระสารีบุตรได้ถวายภัต แด่พระพุทธองค์อยู่ ท่านก็กำหนดตามกระแสธรรม ที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดหลานตนเอง พอพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจบ พระสารีบุตรก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในขณะที่ทีฆนขะปริพาชก ผู้เป็นหลาน ได้ถึงพระรัตนตรัยเพียงเท่านั้น การบรรลุธรรมของท่าน เปรียบเสมือนการบริโภคอาหารที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ผู้อื่น และการบรรลุธรรมของท่านก็มีขึ้นในวันมาฆบูชาพอดี ซึ่งในวันนั้น มีการประชุมใหญ่ ซึ่งเรียกว่าจตุรงคสันนิบาต ณ เวรุวัน และพระพุทธองค์ก็ได้ประทานโอวาทปฏิโมกข์ อันเป็นพระโอวาทอันเป็นหลักสำคัญ ในที่ประชุมพระอรหันต์ทั้งหลาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ โอวาทปฏิโมกข์มีทั้งหมด สิบสาม หัวข้อ ซึ่งล้วนแต่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา โดยย่อๆ ก็มีการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเอง ในบั้นปลายชีวิต พระสารีบุตรพร้อมด้วยจุนทะน้องชาย ได้กลับไปยังตำบลนารันทาบ้านเกิดของท่าน เพื่อโปรดมารดาซึ่งยังไม่นับถือพระพุทธศาสนาให้บรรลุธรรม แล้วก็นิพพานณห้องที่ท่านถือกำเนิดนั่นเอง หลังจากปลงศพแล้ว จุนทะน้องชายของท่าน ก็นำอัฐิไปถวายพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ตรัสให้ก่อสถูปบรรจุอัฐิธาตุของท่าน ไว้ณเชตวันเมือง สาวัตถีนั่นเอง หลังจากบวชแล้วโกเลตะได้นาม ในหมู่บรรพชิตว่าโมคคัลลานะ แปลว่าบุตรของแม่โมคคลี ท่านได้บำเพ็ญเพียรทางจิตณหมู่บ้านกัลละวารมุตตคาม แต่ไม่สามารถบังคับจิตให้เป็นสมาธิได้ เพราะถูกความง่วงครอบงำ พระพุทธองค์ได้เสด็จไปประทานโอวาทบอกวิธีแก้ง่วงแก่ท่านแปดประการดังนี้ หนึ่ง ถ้ามีสัญญาอย่างไรเกิดความง่วง ให้นึกถึงสัญญานั้นให้มากๆ หมายความว่า ถ้านึกถึงเรื่องใดอยู่แล้วเกิดความง่วง ก็ให้กำหนดสิ่งนั้นให้มากกว่าเดิม แล้วความง่วงจะหายไป สอง ถ้ายังไม่หาย ให้พินิจพิจารณาเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมา หรือที่เราเรียนมา ความง่วงก็จะหาย สาม ถ้ายังไม่หาย ให้ท่องข้อความที่กำลังอ่านอยู่ หรือนึกถึงอยู่ดังๆ ความง่วงก็จะหาย สี่ ถ้ายังไม่หาย ให้หย่อนหูทั้งสองข้าง หรือเอาอะไรแยงหู แล้วความง่วงก็จะหาย ห้า ถ้ายังไม่หาย ให้ลุกขึ้นเอาน้ำล้างหน้า แงนดูทิศทั้งหลาย ความง่วงก็จะหาย หก ถ้ายังไม่หาย ให้นึกถึงอาโลกสัญญา คือวาดภาพถึงแสงสว่าง ความง่วงก็จะหาย เจ็ด ถ้ายังไม่หาย ให้เดินจงกรม มีสติกำหนดหมายการเดินไปเดินมา สำรวมอินทรีย์ จิตไม่ฟุ้งซ่าน ความง่วงก็จะหาย แปด ถ้ายังไม่หาย ให้นอนเสีย ในท่าสีหไสยาสน์ นอนตะแคงขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะว่าจะลุกขึ้น แล้วพระองค์ก็ทรงสอนต่อไปว่า โมคคัลลานะ เธอจงสำเนียกว่า เราจะไม่ชูงวง คือถือตัวเข้าไปสู่สกุล และจะไม่พูดคำอันเป็นเหตุเถียงกัน เพราะจะเป็นเหตุให้ห่างเหินจากสมาธิ จากนั้นพระพุทธองค์ได้ประทานโอวาทให้ท่านพิจารณา ถึงเวทนาว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา พระโมคคัลลานะ ได้ปฏิบัติตามพุทโธวาท ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หลังจากบวชแล้วเจ็ดวัน ผลพวงจากการบรรลุพระอรหันต์ของท่าน คือท่านได้อภิญญา มีความสามารถพิเศษ คือมีฤทธิ์พิเศษ ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางมีฤทธิ์มาก และได้รับการแต่งตั้งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย คู่กับพระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวก ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ความที่ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มาก ท่านจึงใช้อิทธิฤทธิ์นี้เป็นสื่อ หรือเป็นเครื่องมือชักจูงคนที่มีมิจฉาทิฏฐิ ด้วยฤทธิ์ ให้คลายความเห็นผิด หันมานับถือพระพุทธศาสนามากมาย บางครั้งก็ได้รับพุทธบัญชาให้ไปปราบบุคคลที่มีฤทธิ์แต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทำให้เกียรติคุณของพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว มีผู้เข้ามาบวชเป็นสาวกจำนวนมากขึ้น การกระทำของท่านนี้เองเป็นประเด็นได้สร้างผลกระทบต่อเดรัจฉีนักบวชนอกศาสนามากมาย จนนักบวชนอกศาสนา ได้จ้างโจรให้มาฆ่าพระโมคคัลลานะเพื่อตัดมือตัดเท้าของพระพุทธเจ้า พวกโจรได้มาห้อมล้อมกุฏิพระโมคคัลลานะถึงสามครั้ง แต่ท่านก็เข้าฌานเหาะหนีได้เสียทั้งสามครั้ง และครั้งที่สี่ ท่านพิจารณาเห็นว่าการที่โจรมาห้อมล้อมบ่อยๆนั้น เป็นเพราะกรรมเก่าที่ท่านเคยทำมา ท่านต้องชดใช้กรรมเก่าจึงไม่ยอมหนี จึงถูกพวกโจรทุบจนกระดูกละเอียด พวกโจรนึกเท่าว่าท่านตายแล้วจึงพากันหนีไป พระโมคคัลลานะ ได้ประสานกระดูก ด้วยดำริว่าเรายังไม่ได้กราบลาพระพุทธเจ้า จะปรินิพพานไม่ได้ ท่านจึงประสานร่างให้คงคืนตามเดิมด้วยอำนาจฌานสมาบัติ แล้วเหาะไปกราบลา พระพุทธเจ้า จากนั้นก็ปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้โปรดให้สร้างสถูปเจดีย์ บรรจุอัฐิของธาตุ